อ่าก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในกันในเกม SevenKnights Idle Adventure นะครับผม และวันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือการเปิดกาชากันนะครับผม <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าตัวที่เราจะมาเปิดนั้นก็คือ แลนกิตนะครับผม เราจะเหมาตู้กันเลยวันนี้ มาดูซิว่า เกือบสองล้านเพชรจะได้กี่ดาว ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แล้วประมาณ หนึ่งดาวนะครับผม ตัวแลนกิต โอ้ นี่เลยครับ จะเป็นตัวนี้ สุดหล่อเท่ กระตุกมากมือถือ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราจะไปกันต่อ ซึ่ง อ่า ตู้นี้นะครับ จะเปิดเลยทำไมวะเนี่ย อ่ะ ได้เวลามาเหมาตู้กันละ เปิดที่ สามร้อย ครั้งแรก พุบ เอ้า เฮ้ย โอ้โห เกลือนะครับผม อย่างนี้ รอบที่สอง โอ้โห รอบที่สาม โอ้ย มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมติ๊กอันนี้ก่อน ข้ามแอนิเมชันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อยไหลกันเลยนะครับ เกือบสอง หนึ่งจุดแปดล้านเพชรนะครับผม รูบี้นะครับ ขออภัย ไปกันเลยครับ อ๋อ มันจะมีอาการค้างนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี้ มือถือค่อนข้างจะเก่าเลยขออภัยครับ อุ๊ย คือตัวใหม่มานะครับ อารันกิจตัวที่สองครับ โอ้โห กดอูนะครับผม คือถ้าได้สักประมาณเจ็ดดาวเนี่ยจะโอเคเลยนะครับ แต่ ดูทรงแล้ว ตอนนี้ไม่รู้จะถึงห้าดาวหรือเปล่า หมดไปแล้วนะครับ แปดแสนเพชรนะครับ เริ่ม ล้านแรกเริ่มขยับแล้วนะครับ ตัวที่สามครับ โห ไม่ออกเบิ้ลเลยนะเนี่ย ขอเบิ้ลหน่อยได้ไหมครับ ตัวที่สี่ครับ อุ้ยโอ้โหได้สองตัวนะครับ เป็นหกตัวเลยนะครับ ตอนนี้ได้มา มีหวังนะครับ มีหวังจะแตะเจ็ดดาวอยู่นะครับเนี่ย เอาไอ้นี่ใครครับเนี่ย เอาค้างเลย เอาเอาอืม เอามาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เป็นกี่ตัวแล้วนะแปดตัวแล้วนะครับผม หรือเจ็ด อันนี้ผมลืมแล้ว เอาเอาสี่แสนเพชรแล้วครับตอนนี้จากล้านแปดโอ้ตัวใหม่สองตัวนะครับ เป็นทูตตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งอะไรไม่รู้นะครับ เอาตัวที่เก้ามาแล้วครับผม โห ผมว่ามีสิทธิ์นะเนี่ย น่าจะได้เจ็ดดาวอยู่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการันตีหน้าตู้ให้ไปรับอีกนะครับ ซึ่งก็ผมมารับละอุ้ยได้มาตัวที่สิบแล้วนะครับผม โอ้โห ถือว่าดวงนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ไม่แย่ ผมตอนแรกผมนึกว่าจะแบบได้แค่ห้าดาวซะละ เพราะว่า อุ้ยมาอีกสองตัวนะครับผม มาอีกสองตัวสิบสี่แล้วนะครับผม โอ้โห ดวงจะมาครับมานะครับเนี่ย อ่า หมดแล้วนะครับผม โห รอไปซะหมดโตดเลยครับเนี่ย เพชรที่ฟาร์มมา ซึ่งตู้ก็เหลือห้าชั่วโมงนะครับ ใครก็ใครที่มาไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวติด meta นะครับ เพราะว่ามี skill ใหม่ เราก็รับเลย ยี่สิบห้าเศษ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่ดาวกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตรับอันนี้กัน โอเค ตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะฟาร์มไม่ทันแล้วนะครับเนี่ย ไปไปมาเปิดทิ้งไว้ได้เฉยเลย มาครับ สามสิบแปดส่วนเศษ ดูซิว่าเราจะได้กี่ดาว หนึ่งโห เลือดขึ้นมาแสนหนึ่งเลยนะครับเนี่ย damage ที่เจ็ดพัน ดาวที่สามปุ๊บ สี่ ห้า เชื่อผมว่าน่าจะเป็นได้ที่สุดที่ หกดาวอะ หกโอ้โห ขาดหนึ่งชิ้น โอ้โหดวงซวยมากเลยครับ บอกเลยว่าดวง ดวงไม่ดีเลยอย่างนี้ และการที่เราจะหาอีกอีกเศษหนึ่งได้นั้นก็ เหมือนจะค่อนข้างอุ้ยเรามีสามครั้งพอดีเลยครับ มาดูซิว่าครั้งสุดท้ายนี้จะออกให้ผมหรือไม่จะกลายเป็นเจ็ดดาว ไม่ออกนะครับผมโห ถือว่า ดวงก็ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่โอเคขาดดาวเดียวไอ้ขาดเศษเดียว ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร อุ้ยโหแพ็คเด้งรัวๆเลยนะครับ อืม ตอนไม่อัดนี่อย่างลื่นเลยนะครับเนี่ยพออัดทีนี่โห มือถือแทบระเบิด มันจะมีตัวใหม่ที่เราได้มานะครับจะเป็นตัว อยู่ไหนว่า ผมแดงๆนี่คนนี้นะครับ ชุด มันจะเก่งด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย มาดู skill หน่อย โอ้โหอะไรต่างวะเนี่ย สอง skill นะฮะ บ้าคลั่ง กับอีกตัวหนึ่ง กวนอูไม่ใช่กวนอูนี่ ไม่ค่อยเก่งตกไม่ตาแล้ว นี่ ซิลเวสตานะครับ ตัวนี้ดูน่าจะโหดอยู่ ซ่อนตัว น่าจะไว้เล่นกับทีมลูดี้นะครับ โห สุดเท่เลย ทำไมชุดเฮียเท่อย่างนี้ครับเนี่ย นี่นะครับเอาไว้เล่นกับ ลูดี้ไฮลอดตัวนี้นะครับไฮลอดลูดี้ครับ นี่เขามี buff แบบ เพิ่มพลังโจมตี critical เป็น หนึ่งจุดสาม เท่านะครับค่อนข้างโหดเลยตัวนี้ ใครหาได้ก็ ก็โหดนะครับอย่าลืมหามาใส่กันด้วยนะครับในทีม ซึ่งส่วนตัวผมเล่นเป็นทีมเอ่อ นี่นะครับ ทีมมั่วครับผมล้อเล่นครับ เป็นทีมเดลโลนนะครับไฮรอนเหมือนกัน ตัวนี้จะมี buff ในการแบบ เพิ่มตัวคูณนะครับ skill active นี่พวก skill อย่างเงี้ยครับ skill ตัวละคร ก็จะคูณไป หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า เท่านะครับโคตรแรง สุดโหดกันเลยทีเดียว ก็อย่าลืมกันนะครับ Seven Knights Idle Adventure นะครับผม อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าผมอยากแนะนำมาเฉยเกมสนุกดีครับ เออผมจะกดปิดคลิปยังไงครับเนี่ย เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับชมกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีมากครับ สวัสดีครับผม เบอร์นะครับพอดีทำงานมันดึกตีหนึ่งมานั่งเล่นเกมเอ้ย